วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม วันนี้ผมพามาดูที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงครับ วันนี้ผมพามาดูที่นา ที่นาที่ผมพามาดูวันนี้คือที่นาแปลงนี้นะครับผม นี่เลยด้านหน้านี้ ที่นาแปลงนี้หน้ากว้างหนึ่งร้อยสิบเมตร ติดถนนเลียบคลองนะครับผมเกริ่นไปก่อนเลยนะครับผม ที่นาแปลงนี้จำนวน แปดไร่ซ่องงานยี่สิบสามตารางวา อยู่ในตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ที่นาแปลงนี้แปดไร่ซ่องงานยี่สิบสามตารางวาเนี่ยขายไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาท สามแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้โฉนดเป็นครุฑแดงเนาะซ่อสี่จอนะครับผม ที่นาแปลงนี้ ติดถนนเลียบคลองคือเลียบคลองอันนี้นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นคลองดาดปูนดาดปูน ซึ่งตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยยังไม่มีน้ำเพราะว่าคลองตรงนี้ เข้ามาจากคลองด้านหน้าแถบนู้นนะครับ เขาจากคลองมะขามเฒ่า ติดจากคลองมะขามเฒ่าเป็นคลองส่งน้ำจากคลองมะขามเฒ่ามาอีกห้าร้อยเมตร ตรงเนี้ยหน้าที่เนี่ยวิ่งไปเราจะเจอคลองมะขามเฒ่าห้าร้อยเมตร แล้วเราจะเลี้ยวขวาออกไปเนี่ยจะไปเจอถนนสามสี่ศูนย์สี่แยกไฟแดงอีกสองร้อยเมตร เราจะลงจากถนนใหญ่เส้นสามสี่หกศูนย์นะครับมีรถตู้วิ่งผ่านเนี่ยมาเจ็ดร้อยเมตรเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยเลียบคลองถนนเอ่อมะขามเฒ่าสองร้อยเมตร แล้วก็จะลงจากล็อกคันคลองจากมะขามเฒ่าเนี่ยคลองส่งน้ำตรงเนี้ยมาอีกห้าร้อยเมตร ก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้นะครับผม รายละสามสามแสนห้าหมื่นบาทเนี่ยไม่แพงนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยต่อรองกันได้นะครับผมว่าติดถนนเลียบคลองหน้ากว้างหนึ่งร้อยสิบเมตร นะครับคลองตรงเนี้ย ถึงเวลาหน้าน้ำก็จะปล่อยน้ำมาตลอด เพราะว่าตอนเนี้ยตอนที่ไม่ตอนนี้ที่ไม่มีน้ำนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังทำคลองดาดปูนกัน ก็จะมีช่วงกักน้ำอะไรน้ำนะครับ ก็จะปล่อยน้ำเดี๋ยวเวลาทำคลองดาดปูนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีน้ำมาใช้ให้เรื่อยๆนะครับ ส่วนนาบริเวณเนี้ยก็จะทำได้ปีละ สองถึงสาม ครั้งต่อปีนะครับ ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงหน้ากว้าง ไฟฟ้าเราเห็นนะครับน้ำประปามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนบ้านซ่องฟากมีหมดด้านหน้าด้านหลังนะครับ ใกล้ที่เจริญนะครับผมแล้วก็ห่างจากถนนใหญ่ที่เป็นเส้นรถตู้วิ่งผ่านอยู่แค่เจ็ดร้อยเมตรเองนะครับผม ที่นาแปลงนี้ เรื่องน้ำท่วมตัดทิ้งได้เลยครับไม่มีน้ำท่วมเดี๋ยวผมจะลงลงพามาเดินที่นานะครับดูที่นา ต้นคลิปเนี่ยผมจะมีทางนะครับวิ่งจากถนนเส้นใน เอ่อเลาะคลองมะขามเฒ่ามาถึงที่แปลงนี้ต้นคลิปก็จะมีทางนะครับวิ่งจากทางเส้นหน้ามาถึงที่แปลงนี้ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงเหมาะกับทำการเกษตรนะครับหรือว่าซื้อไปเราก็ยังไม่ทำอะไรก็ปล่อยเช่าทำนานะครับแล้วก็ทำโคกนองนาปลูกบ้านสบายๆที่น้ำเนี่ยเสาไฟเนี่ยเสาไฟตรงนั้นก็จะเป็นเขตของหลวงนะครับเนี่ยของเราก็จะเป็นที่เหยียบเข้าไปแปดไร่สองงานยี่สิบสามตารางวากว้างนะครับเอาง่ายๆเริ่มจากจุดที่ว่าติดกับบ้านตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยก็จะมีขอบเขตติดกับบ้านนะครับ หน้ากว้างจะมายันนี้เลย นะครับ ด้านหน้าติดถนนหน้ากว้างหนึ่งร้อยสิบเมตรเลียบคลองซึ่งเลียบคลองตรงนี้ก็จะเป็นถนนหินคุกถนนหินคุกตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับประมาณสักราวๆประมาณสักห้าเมตรได้ห้าเมตรกว่าๆถนนเลียบคลองเนี้ยคือรถค่อนรถ ส่วนกันได้ไหม พอพอส่วนกันได้นะครับต้องหลบกันนิดนึงเพราะถนนค่อนข้างกว้างพอสมควร นะครับแล้วก็ หมู่บ้านล้อมรอบนะครับไฟฟ้าน้ำปลามีเราก็จะเริ่มจากตรงนู้นมาถึงตรงเนี้ยนี่นะครับเนี่ย คันนาตรงนี้นะครับเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเมตร แล้วเราจะเลาะไปเลยด้านท้ายที่เอ่อด้านหน้าที่เนี่ย จะกว้างหนึ่งร้อยสิบเมตรส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็นรูปทรงประมาณเอ่อรูปทรงประมาณห้าเหลี่ยมนะครับห้าเหลี่ยม ก็อย่างจุดสำคัญที่ผมบอกเนี่ยก็คือเราจะห่างจากเส้นสามสี่หกศูนย์นะครับอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรเจ็ดร้อยเมตรเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยเลาะคันคลองมะขามเฒ่ามาสองร้อยเมตรแล้วก็จะเขาจะคันคลองมะขามเฒ่ามาอีกห้าร้อยเมตรก็จะถึงที่แปลงนี้นะครับผมและแปลงนี้จะห่างจาก ถนนเส้นสามสามสามนะครับอู่ทองด่านช้าง เนี่ย เราตรงไปเนี่ยจากแยกที่เราเข้ามาเจ็ดร้อยเมตรเราตรงไปนะจะไปเจอถนนเส้นสามสามสามแล้วก็ปั๊มเอสโซ่พาพาชัยนะครับคือตรงนั้นน่ะเราไปอีกว่าจากแยกแยกตรงไฟแดงเนี่ยไปอีกประมาณสามกิโลเราก็จะไปเจอถนนเส้นสามสามสาม ซึ่งเราไปเจอถนนเส้นสามสามสามเนี่ยถ้าเราเลี้ยวขวาไปเราจะไปด่านช้างเราคว้านสักกระโจมแต่ถ้าไปทางซ้ายเราจะไปตัวเมืองอู่ทองแล้วก็ไปนครปฐมนะครับผม แล้วก็จะห่างจากเอ่อโรงเรียนบ้านท่าเสด็จศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่นะครับอยู่ประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองสุพรรณอยู่ประมาณยี่สิบสองกิโลเมตรห่างจากตัวเมืองอู่ทองอยู่ประมาณสักสิบแปดกิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้ากิโลเมตรหนึ่งร้อยห้ากิโลเมตรก็ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ ชั่วโมงยี่สิบนาทีถึงชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็เป็นที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงเนี่ยบรรยากาศดีนะครับ เนี่ย บริเวณเนี้ยก็จะทำนาทำไร่ก็จะเป็นส่วนมีส่วนกล้วยก็มีนะครับ ส่วนมะม่วงไร่คา ปลูกได้หมดครับและบริเวณเนี้ยน้ำไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบริเวณถ้ามาดูพื้นที่มายืนในพื้นที่นะครับเราจะเห็นว่าบริเวณข้างๆเนี่ยมีบ้านคนตลอดนะครับและอีกอย่างเราเข้าจากถนนใหญ่มานิดเดียวเองและถนนที่เราเข้ามาเนี่ยสะดวกสบายไฟฟ้าน้ำประปามีได้เรื่องหน้ากว้างด้วยตั้งหนึ่งร้อยสิบเมตร ที่ดินเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับที่ผมให้ดูตารางเรื่อง เนี่ย เนี่ยนะครับเราจะเข้าจากคันคลองมะขามเฒ่าเนี่ยลงมาจะเห็นเป็นข้างๆก็มีบ้านคนนะครับเข้ามาห้าร้อยเมตรจะมาถึงที่เนี่ยก็จะเริ่มจากจุดนี้ที่ติดกับบ้านคนมาถึงคันนาตรงนี้ที่ผมเดินอยู่เนี่ยตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบเมตรจะลึกไปตรงนี้ เอ่อราวๆแปดสิบหกเมตรแล้วจะยิงตรงนี้ไปอีกเจ็ดสิบสามเมตรส่วนด้านล่างเนี่ยความกว้างตรงนี้จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกเมตรแล้วจากหนึ่งร้อยหกเมตรจะยิงมาตรงเนี้ยเลาะตรงบ้านคนมาเนี่ยเจ็ดสิบหกเมตรโดยประมาณนะครับและเราที่นาแปลงนี้เราจะได้ดงยูคาตรงนี้จะเป็นดงยูคาหน่อยหนึ่งเพราะว่าตรงนี้เป็นที่มรดกที่เข้าแบ่งแยกออกมานะครับ เป็นที่มรดกแบ่งแยกออกมาก็เลยได้ต้นยูคาตรงนี้มานะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินอธิบายให้ดูนะครับก็เนี่ยเป็นพื้นที่ตารางเรื่องเนี่ย ที่สวยงามครับอาจจะมีเหลี่ยมนิดนึงมีมีเหลี่ยมยักษ์นิดนึงแต่หน้ากว้างเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเมตรเนี่ย ได้ที่หน้ากว้างเนี่ยเราสามารถบำรุงพื้นที่ทำอะไรในพื้นที่ได้สบายๆนะครับที่ดินแปลงเนี้ย เนี่ย รายละสามแสนห้าหมื่นบาทเองราคาเนี่ยพูดคุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับผมที่ดินแปลงเนี้ยไฟฟ้าน้ำประปามีน้ำเนี่ยหน้าที่เราติดคลองเนี่ยเราจะได้น้ำจากคันคลองมะขามเฒ่าส่งมานะครับ ซึ่งหน้าน้ำเนี่ยมีน้ำสบายๆเพราะตอนนี้คันคลองมะขามเฒ่าเนี่ยกำลังทำคลองดาดปูนบำรุงพื้นที่ในคลองนะครับให้เป็นพื้นที่ที่เก็บน้ำได้เยอะส่งน้ำได้สบายๆนะครับแล้วก็จะส่งน้ำตรงนี้ตรงปากทางเนี่ยจะมีประตูเปิดน้ำแล้วก็จะผ่านคลองตรงหน้าที่มาเนี่ยเราก็สามารถดึงน้ำเข้าที่เลยหน้าที่เราก็มีฝั่งท่อข้ามเข้ามาในที่แล้วนะครับผมเนี่ย ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงจุดสำคัญก็ตามที่ผมบอกไปนะครับผม พื้นที่ตรงนี้เราต้องมาดูที่จริงเราถึงจะรู้ขอบเขตของที่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้ยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็ม ค่าที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหนือครับผม เนี่ยเราเดินมาถึงจุดเนี้ยที่ลึกลงมาประมาณแปดสิบหกเมตรเนี่ยเราก็จะเลาะตรงนี้ไปนะครับ เลาะตรงนี้ไป เนี่ยยิงตรงนี้ไปเลาะดงตรงนี้ไปเราจะได้แถบเนี้ยประมาณผ้าครึ่งไปเราจะได้เอ่อ ยูคาแถบนี้ส่วนแถบนี้ก็จะเป็นที่ของอีกแปลงหนึ่งเลาะไปถึงท้ายที่นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะกว้างประมาณเอ่อหนึ่งร้อยหกเมตรและตรงนู้นน่ะ สุดตรงนู้นจะเป็นต้นมะม่วงเนี่ยเลาะชายบ้านไปข้างหน้าอีกประมาณเจ็ดสิบหกเมตรเนี่ยครับมันจะเป็นทรงประมาณเอ่อด้านหน้ากว้างข้างล่างก็จะเป็นเหลี่ยมห้าเหลี่ยมประมาณนั้น นะครับผมก็เป็นที่ดีๆงามหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำเลยสำหรับคนที่ กำลังมองหาที่ไม่เกินสิบไร่นะครับ แปดไร่สองงานยี่สิบสามตารางวากำลังดีนะครับ พื้นที่ตรงนี้เรื่องน้ำท่วมตัดทิ้งไม่ได้เลยดินบริเวณนี้ก็เป็นดินดำดินร่วนนะครับสามารถปลูกต้นไม้อะไรได้สบายๆปลูกป่าทำโคกน่องนาทำโคกโมเดล เอ่อจะทำสวน ปลูกบ้าน หรือว่าถ้าซื้อไปเราก็ยังไม่ทำอะไรเราก็ปล่อยเช่าทำนาก็ได้นะครับผมเนี่ย บรรยากาศดีด้วย ลมลื่นกลิ่นขี้หมูขี้ไก่ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับการันตีจากผมเลย นะครับ ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลง เดี๋ยวผมย้ำอีกรอบนะครับวันนี้ผมพามาดู ที่นาที่ผมเดินให้ดูเนี่ยจำนวนแปดไร่สองงานยี่สิบสามตารางวาอยู่ในตำบลพลับพลาไชยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี แปดไร่สองงานยี่สิบสามตารางวาเนี่ยขายไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาท สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้โฉนดเป็นครุฑแดงนอซ่อซี่จอ ที่นาที่นาที่ผมพามาดูแปลงนี้คือที่นาติดถนนเลียบคลองนะครับเลียบคลองห่างจากคันคลองมะขามเฒ่าห้าร้อยเมตรแต่คลองที่เราเข้ามาเนี่ยถนนกว้างเดินทางสะดวกสบาย ห่างจากถนนหลักเจ็ดร้อยเมตรนะครับผม ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำเลย ก็ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้ ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็ม ค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหนือครับผมหรือว่าจะ add ไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ add ไลน์เบอร์โทรผมเลยเบอร์โทรผม add ไลน์ขึ้นมาแล้วก็จะเพิ่มเพื่อนเป็นเบอร์โทรขึ้นมาได้เลย add ไลน์มาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับผม เนี่ยด้านล่างเราก็จะมีเพื่อนบ้านด้านล่างเราเขตเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เขตอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ข้างล่างนี้ข้างๆนี้ก็มีบ่อเนี่ยมีบ่อเก็บน้ำของที่แปลงข้างเนี่ยครับเราก็จะรอคันเนี้ย ทิมจากดงยูคามาถึงตรงนี้แล้วก็จะเนี่ยคันข้างล่างที่ของเราเนี่ยก็จะรอไปตรงนู้นนะครับผมเนี่ย ตามคันไปเลย ก็เป็นพื้นที่ดีงามหนึ่งแปลงผมแนะนำเลยนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ add ไลน์เบอร์โทรผมเข้ามาสอบถามกันได้นะครับศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็ม ค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหนือครับผม ก็แล้วก็ถ้าใครมาซื้อที่ดินแปลงเนี้ยแปดไร่สองงานยี่สิบสามตารางวาเนี่ยไร่ละสามแสนห้าหมื่นบาทตำบลพระประชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีก็ทางผมเองก็จะมี ห้องสัมมนาคุณเป็นของขวัญให้กับผู้ซื้อนะครับก็เป็นการวาดรูปให้จะเป็นรูปวิวทิวทัศน์ เอ่อรูป เอ่อเป็นรูปเมื่อนนะครับรูปครอบครัวรูปเดียวทางเราจะวาดให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น โดยรูปเนี่ยจะส้นยันหน้าบ้านผู้ที่มาซื้อที่ดินกับผมเลยนะครับผม แล้วก็ทางผมเองก็มีบริการร่างการค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการขุดดิน ถมที่เอ่อลอกที่ขุดคันนะครับทำโคกนอกนาในพื้นที่ตัวเอง หรือโปกโคปลูกบ้านทางเราก็มีปรึกษาบริการร่างการค่ายนะครับสำหรับที่แต่ละแปลงอย่างแปลงนี้ก็ปรึกษาร่างการค่ายได้สบายๆนะครับผม ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงเนี่ยเราก็จะเลาะมาถึงตรงเนี้ยนะครับมุมเนี้ย มุมเนี้ยมุมที่เป็นต้นไม้เนี่ยเราก็จะยิงตรงไปยันด้านหน้าที่เป็นติดคลองเลยนะครับผมดูง่ายๆมีขอบเขตคันนะครับ ที่ดินแปลงเนี้ย ก็ที่ดีที่ดีนะครับที่ดินดีๆเลยแปลงนี้แล้วก็เป็นที่นานะครับน้ำไม่ท่วมกลิ่นขี้มูกขี้ไก่ไม่มีมารบกวน ด้านหน้าที่กว้างหนึ่งร้อยสิบเมตรเลียบคลองด้วยนะครับเป็นคันคลองเขาเรียกคันคลองซ่ายี่สิบ จะเป็นคลองที่ส่งน้ำมาจากคลองมะขามเฒ่าอีกทีนะครับผม ซึ่งช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหน้าแล้งด้วยนะครับเข้าเดือนเมษาแล้วก็อาจจะดูน้ำน้อยนิดนึงเพราะว่าหลังจากสงกรานต์หลังจากเมษาไปเนี้ยน้ำก็จะปกตินะครับเพราะฝนก็เริ่มมาน้ำก็จะปล่อยมาตามปกตินะครับเพราะย่างอีกอย่างคือคลองมะขามเฒ่าตัวเนี้ยเขากำลังทำคลองดาดปูนกันอยู่ด้วยนะครับอาจจะมีกักน้ำบางพื้นที่นะครับ เนี่ย ที่ดีงามหนึ่งแปลงบรรยากาศดีเพื่อนบ้านล้อมรอบไฟฟ้าน้ำประปามีนะครับ เพราะว่าไฟฟ้าน้ำประปามีเพราะว่าเรามีบ้านคนในไฟฟ้าน้ำประปามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ เป็นพื้นที่ดีๆงามหนึ่งแปลงน้ำไม่ท่วมด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปลูกป่าปลูกสวนปลูกต้นไม้เอ่อ ทำโคกน่องนานะครับยกล่องยกส่วนดินบริเวณนี้ปลูกได้หมดทุกอย่างนะครับ ก็บริเวณนี้ก็จะมีทำนาทำสวนทำไร่นะครับทำนาทำสวนทำไร่ปะปนกันไปนะครับผม แล้วก็มีเพื่อนบ้าน บรรยากาศดีครับ และอีกอย่างเรามาอยู่เนี่ยเราไม่ได้อยู่ในกลางทุ่งนะครับเพราะว่าเราห่างจากถนนใหญ่มาแค่เจ็ดร้อยเมตร แล้วก็มีเพื่อนบ้านเข้ามาก็เจอเพื่อนบ้านมาตลอดและอีกอย่างบริเวณเนี้ยเรื่องร้านสะดวกซื้อนะครับเราก็จะมีพวกร้านมินิมาร์ทตามในหมู่บ้านเนี่ยใกล้ๆมีครับแล้วก็จะไม่ห่างจากจุดท่องเที่ยวมากมายนะครับผมอย่างจุดเนี้ยเราจะไปด่านช้างเนี่ยก็อยู่ราวมาสัก ห้าสิบกิโลสี่สิบกว่าถึงห้าสิบโลก็จะถึงด่านช้างแล้วก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวหลักนะครับห้องสุพรรณตรงนู้นบริเวณนู้นนะครับ ห้องด่านช้าง เดินทางสะดวกสะดวกสบายครับห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้ากิโล ใช้ระยะเวลาการเดินทางชั่วโมง ยี่สิบนาทีถึงชั่วโมงครึ่งนะครับผม แล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ของเอ็มขายดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อ ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ทันคลิปขายที่ดินที่ผมลงให้ดูกันไม่ว่าจะชอบที่ดินแปลงนี้เนี่ยที่ผมพามาดูนะครับ แปดไร่สองงานยี่สิบสามตารางวาตรงนี้นะครับเนี่ยพื้นที่ตรงนี้หน้ากว้างหนึ่งร้อยสิบเมตรเลียบคลองเนี่ย แปดไร่สองงานยี่สิบสามตารางวาไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดินจริงนะครับปรึกษาบริการร่างการขายนะครับอะไรต่างๆก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้หรือว่า จะ add ไลน์ก็ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเบอร์โทรผมมาได้เลยนะครับผมก็จะขึ้นไลน์ผมมาเลยก็สอบถามกันมาได้นะครับผม วันนี้ผมก็พามาดูที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลง เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆอีกรอบนึงนะครับ ติดคลอง ยังไงโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม น้ำไม่ท่วมกินขี้มูกขี้ไก่มีเพื่อนบ้านมีติดคลองส่งน้ำ หน้ากว้างเลียบคลองร้อยสิบเมตร น้ำไฟพร้อมนะครับผม ยังไงโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะผมโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดินจริง ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็ม ค่าให้ดินสุพรรณบุรีเมืองเหนือครับผม ก็ยังไงวันนี้ ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับผม